เชื่อไหมครับ ลูกค้าโทรเข้ามาตั้งแต่ตีสี่ครับ โห ก็ใช้คำว่าเขาอาจจะเห็นคลิปใช่ไหมแล้วก็เอ้ยอยากสอบถามข้อมูลหรือว่าจองคิวก็เลยโทรเข้ามา พนักงานผมรับสายตอนตีสี่แล้วก็บอกว่าพี่มีคนโทรมาตั้งแต่ตีสี่เลยนะ แล้วก็ก่อนตีสี่เนี่ยมีลูกค้าโทรมาตอนตีหนึ่งด้วยนะครับ ต้องบอกว่าที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี สองหนึ่งเก้า ของเรานะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ทางร้านเรามีระบบรับจองคิวมาถึงปุ๊บ ได้นั่งทานทันที โดยเฉพาะถ้าใครจะมารถบัส หรือจะมาเป็นกลุ่ม อาจจะกลุ่ม หก คน แปด คน สิบ คน ยี่สิบ คน เป็นร้อยคน สามารถทักมาจองคิวล่วงหน้าได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากทานปิ้งย่างเกาหลีในห้องแอร์มีท่อดูดควันนะครับ เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี สองหนึ่งเก้า คือคำตอบ เพราะว่าทานได้ไม่จำกัดเวลา สั่งทานได้ไม่อั้นด้วยนะครับ มี สอง สาขานะครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาหลังเซ็นทรัลศาลายานะครับ เราจะมีอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่มิงเกิลฮิลล์มีนบุรี ไปรถไฟฟ้าก็สะดวกนะครับ เพราะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าตลาดมีนเลยนะครับ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหน เชิญที่นั่นครับ